เปิดสเปคสาวที่ใช่ของมิกค์ ทองระย้า คนแบบนี้แหละเห็นแล้วแพ้เลย โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน ด้วยความหล่อและเก่งของเขาทำให้มีสาวหลงรักทั้งประเทศอย่างมิกค์ ทองระย้า นักแสดงหนุ่มช่อง7โดยเราจะเห็นผลงานหลากหลายด้านของเขา งานปังขนาดนี้สำหรับความรักหนุ่มมิกก็ถูกจับจิ้นกับนางเอกสาวอยู่บ่อยครั้ง แต่ก็ยังลุ้นไม่ขึ้น ตอนนี้หนุ่มมิกยืนยันสถานะตัวเองที่โสด 100% รักในชีวิตอิสระ แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นความโสด หากใครจะเข้ามาในชีวิต เขาให้ขึ้นอยู่กับเวลา เพราะไม่รู้อนาคตแน่นอน อาจจะเจอคนที่ใช่จริงๆ หล่อขนาดนี้เป็นสเปคของสาวๆหลายคน สำหรับสเปคของหนุ่มมิกเอง เป็นสาวที่ผิวขาวแพ้ความขาว ชอบมองขา และเน้นเรื่องคุยกันแล้วเข้าใจและสบายใจด้วยจ้า